เคยสงสัยกันไหมครับว่า ปราสาทเก่าแก่เพียงแห่งเดียวเนี่ยนะ จะกลายเป็นชนวนของสงครามระหว่างสองประเทศไปได้ยังไง ฟังดูอาจจะไม่น่าเชื่อนะครับ แต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วจริง ๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังวิกฤตชายแดนไทยกัมพูชา ที่มีศูนย์กลางอยู่ที่ปราสาทเขาพระวิหารแห่งนี้กันครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปดูเหตุการณ์ปะทะกันในปี สองพันแปด เนี่ย เราต้องถอยกลับมาตั้งหลักกันก่อนนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าอยากจะเข้าใจเรื่องนี้ให้ถึงแก่นจริงๆ เนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ที่มันทั้งยาวนานแล้วก็ซับซ้อนมากๆของสองประเทศนี้ครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่ารากของปัญหามันลึกกว่าที่หลายคนคาดคิดไว้เยอะเลย คืออย่างนี้นะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยดินแดนแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรา มันไม่ได้มีเส้นแบ่งพรมแดนที่ขีดเอาไว้เป๊ะๆเหมือนทุกวันนี้ เขาใช้ระบบที่เรียกว่ามณฑลหรือ Mandala System ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ มันเหมือนกับการโยนหินลงไปในน้ำแล้วคลื่นมันก็แผ่ออกไปเป็นวงๆใช่ไหมครับ อำนาจของอาณาจักรที่เป็นศูนย์กลางก็เป็นแบบนั้นเลย มันแผ่ออกไปเรื่อยๆทำให้อิทธิพลของแต่ละอาณาจักรเนี่ยมันซ้อนทับกันอยู่ ใครที่อ่อนแอกว่าก็ต้องส่งเครื่องราชบรรณาการให้กับคนที่แข็งแกร่งกว่า มันเป็นแบบนี้ครับ และด้วยระบบแบบนี้เนี่ยแหละครับ มันก็เลยทำให้สยาม ซึ่งในอดีตมักจะมีความแข็งแกร่งกว่า มีอิทธิพลเหนือดินแดนของกัมพูชาอยู่บ่อยๆ สิ่งนี้มันเลยกลายเป็นมรดกทางประวัติศาสตร์ที่ถูกมองจากสองมุมที่ต่างกันสุดขั้วเลยครับสำหรับฝ่ายหนึ่งมันคืออดีตอันรุ่งโรจน์ที่น่าภาคภูมิใจ แต่อีกฝ่ายหนึ่งมันกลับเป็นอดีตที่ไม่น่าจดจำเลยสักนิด และความรู้สึกที่แตกต่างกันนี่แหละครับ มันคือเชื้อไฟชั้นดีที่รอแค่ประกายไฟเล็กๆ มาจุดเท่านั้นเอง และประกายไฟที่ว่ามันก็มาถึงจริง ๆ ครับ ในปี สองพันแปด นี่เอง ชนวนเหตุของเรื่องทั้งหมดเริ่มต้นจากเรื่องเดียวเลยครับ นั่นก็คือการที่ประเทศกัมพูชาประสบความสำเร็จในการยื่นขอขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหาร ซึ่งเป็นปราสาทเก่าแก่ตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ สิบเอ็ด ให้เป็นมรดกโลกกับทางยูเนสโก แล้วพอเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับ โอ้โห สถานการณ์มันบานปลายเร็วมาก เร็วแบบไม่น่าเชื่อเลย ลองดูไทม์ไลน์นี้นะครับ วันที่ เจ็ด กรกฎาคมเรื่องยังเป็นแค่ปัญหาการเมืองภายในของไทยอยู่เลย แป๊บเดียว วันที่ สิบเจ็ด ทหารนับพันนายของทั้งสองประเทศ ไปประจันหน้ากันที่ชายแดนแล้วครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยเกิดขึ้นในเวลาแค่ สิบ วันเองนะครับ สิบ วันเท่านั้น จากปัญหาในศาลกลายเป็นการเผชิญหน้าทางทหาร พอสถานการณ์มันตึงเครียดถึงขีดสุด แล้วก็มีกระแสชาตินิยมเข้ามาโหมกระพืออีก ทีนี้แหละครับ การเผชิญหน้าเฉยๆ มันไม่พอแล้ว มันกำลังจะเปลี่ยนไปเป็นการสู้รบของจริง และในที่สุดเสียงปืนนัดแรกก็ดังขึ้นครับ วันที่ สาม ตุลาคม เกิดการยิงปะทะกันจนมีทหารบาดเจ็บทั้งสองฝ่าย พอมาถึงวันที่ สิบสาม ตุลาคม นายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชา ก็ยื่นคำขาดเลย ให้ทหารไทยถอนกำลังออกไป และอีกแค่ สอง วันต่อมาครับ วันที่ สิบห้า ตุลาคม การสู้รบที่รุนแรงก็ปะทุขึ้นจริง ๆ จนมีทหารกัมพูชาเสียชีวิต สาม นาย ฝั่งไทยก็บาดเจ็บไป เจ็ด นาย และนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ ของการต่อสู้ที่ยืดเยื้อไปอีกหลายปี นอกจากการปะทะกันด้วยอาวุธแล้วนะครับ วาทกรรมทางการเมืองที่เผ็ดร้อนก็ยิ่งเหมือนเป็นการราดน้ำมันเข้ากองไฟเข้าไปอีก โดยเฉพาะคำพูดนี้ครับที่บอกว่าจะเอาเลือดฮุนเซนมาล้างเท้า คือคำพูดนี้มันแรงมาก เพราะมันไปอ้างอิงถึงเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์สมัยอยุธยาเลยนะครับ ที่กษัตริย์สยามเคยกระทำกับกษัตริย์กัมพูชา มันเป็นสัญลักษณ์ของการกดขี่ข่มเหงในอดีต พอมีคำพูดแบบนี้ออกมา โอกาสที่จะเจรจากันดีๆในตอนนั้นก็แทบจะหมดไปเลยครับ สถานการณ์มันก็เลยลุกลามใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆครับ จนในที่สุดเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเอ็ด นายกรัฐมนตรีฮุนเซนก็ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการเลยว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันคือสงครามที่แท้จริงแล้วนะ แล้วก็ประกาศเลยว่าจะไม่เจรจาสองฝ่ายอีกต่อไป ถ้าจะคุยกันอีกต้องมีคนกลางจากประเทศที่ สาม เข้ามาเท่านั้น แล้วพอคำว่าสงครามถูกพูดออกมาเนี่ย แน่นอนว่าเบื้องหลังคำพูดทางการเมืองพวกนั้น มันคือความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับชีวิตคนจริง ๆ ครับ ตลอดช่วงเวลาของความขัดแย้งเนี่ย ฝั่งกัมพูชาสูญเสียทหารไปประมาณ สิบเก้า นาย มีพลเรือนเสียชีวิต สี่ คน ส่วนฝั่งไทยเองก็สูญเสียทหารไป สิบหก นาย แล้วก็พลเรือนอีกหนึ่งคน นี่ยังไม่นับรวมคนเจ็บอีกเป็นร้อยนะครับ นี่คือราคาที่ต้องจ่ายกันด้วยเลือดด้วยเนื้อและด้วยชีวิตจริง ใช่ครับ ความสูญเสียในสนามรบมันน่าเศร้ามาก แต่ว่าราคาของความขัดแย้งมันไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับ ผลกระทบของมันยังลุกลามไปในวงกว้างกว่านั้นอีกเยอะเลย ทั้งในเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ของคนธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ ลองดูตัวเลขนี้นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน กว่าล้านบาทเนี่ยนี่คือมูลค่าการค้าชายแดนที่มันต้องหยุดชะงักไปเพราะความขัดแย้ง ลองนึกภาพตามนะครับ เงินจำนวนมหาศาลขนาดนี้ที่มันเคยหมุนเวียนหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนทั้งสองฝั่งชายแดนเนี่ย มันหายวับไปกับตาเลย แล้วผลกระทบมันก็ไม่ได้วัดกันที่ตัวเงินอย่างเดียวนะครับ มาดูตัวเลขนี้กันบ้าง สองหมื่นสองพัน คน นี่คือจำนวนพลเรือนไทยนะครับ ที่ต้องอพยพออกจากบ้านตัวเอง ต้องทิ้งไร่ทิ้งนาทิ้งอาชีพ ทิ้งทุกอย่างที่สร้างมา เพื่อหนีตายจากสงคราม สองหมื่นสองพัน คนนี้มันเท่ากับประชากรของอำเภอเล็กๆอำเภอหนึ่งเลยนะครับ ที่ต้องกลายเป็นผู้ลี้ภัยในประเทศตัวเอง คือความเสียหายทางเศรษฐกิจเนี่ยมันล้มกันเป็นโดมิโนเลยครับ อย่างแรกเลยการท่องเที่ยวชายแดนที่เคยคึกคัก ซบเซาไปเลย ต่อมานักลงทุนต่างชาติที่เคยสนใจจะมาลงทุนในพื้นที่ ใครจะกล้ามาล่ะครับ เขาก็หนีหมด และที่กระทบคนตัวเล็กตัวน้อยโดยตรงเลยก็คือพวกธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่ต้องพึ่งพาการค้าขายข้ามแดน ก็คือหยุดชะงักกันไปหมด ไอ้ความไม่แน่นอนที่มันยืดเยื้ออยู่นานหลายปีนี่แหละครับ ที่มันกัดกินเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศไปเรื่อย โอเคครับ ในเมื่อคุยกันเองสองฝ่ายไม่รู้เรื่องแล้ว สุดท้ายเวทีระหว่างประเทศก็เลยต้องเข้ามามีบทบาท เพื่อพยายามหาทางคลี่คลายวิกฤตครั้งนี้ มันก็มีขั้นตอนของมันนะครับ เส้นทางที่จะลดความรุนแรงเนี่ยมันเริ่มจากการที่กัมพูชาเป็นฝ่ายร้องขอคนกลางอย่างเป็นทางการเลย ซึ่งอาเซียนก็เข้ามาเป็นเจ้าภาพจัดการเจรจา จนในที่สุดทั้งสองฝ่ายก็ยอม ยอมให้มีผู้สังเกตการณ์จากอินโดนีเซียที่ไม่ได้ติดอาวุธเข้ามาดูสถานการณ์ที่ชายแดน และสเต็ปสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ การย้ายสมรภูมิรบไปสู้กันในศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือศาลโลกแทนครับ และบทสรุปจากศาลโลกก็คือ ศาลมีคำสั่งให้ทั้งไทยและกัมพูชา ถอนทหารออกจากพื้นที่ที่กำหนดให้เป็นเขตปลอดทหารชั่วคราวรอบๆตัวปราสาท แล้วศาลก็ยืนยันคำตัดสินเดิมนะครับว่า ดินแดนที่อยู่ติดกับตัวปราสาทพระวิหารเนี่ยเป็นของกัมพูชา ซึ่งคำตัดสินนี้แหละครับที่นำมาสู่สันติภาพในพื้นที่ได้ในที่สุด ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสันติภาพที่ยังดูเปราะบางอยู่ก็ตาม เรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้เนี่ยมันทิ้งคำถามใหญ่ๆที่น่าคิดเอาไว้ข้อหนึ่งเลยนะครับว่า เมื่อมรดกทางประวัติศาสตร์อันเก่าแก่ มันดันมาตั้งอยู่บนเส้นพรมแดนที่เพิ่งถูกขีดขึ้นในยุคสมัยใหม่ สุดท้ายแล้ว ใครกันแน่คือคนที่มีสิทธิ์ขีดเส้นแบ่ง กรณีพิพาทปราสาทพระวิหารนี่แหละครับ คือเครื่องย้ำเตือนเราได้อย่างดีเลยว่า ประวัติศาสตร์ที่ยังคงคาราคาซัง มันสามารถย้อนกลับมาสร้างผลกระทบที่รุนแรงให้กับโลกปัจจุบันของเราได้เสมอ